สวัสดีครับ คุณลูกค้าที่น่ารักทุกท่านนะครับ พบกับผมนะครับเฮียก๊วง ส.สุวรรณแหล่งรถ วันนี้เป็นวันที่ห้ามกราคมสองห้าหกเก้าปีแรก ปีหกเก้าวันแรกของเรานะครับ <laughs> วันนี้เราก็ มีรถใหม่เข้ามานำเสนอด้วยนะครับ เป็น Isuzu นะครับ Auto Four นะครับ ตัวนี้เป็น V-Cross นะครับ ตัวรถสี่ประตูนะครับ V-Cross ตัวใหม่ เป็นปี สองพันสิบสี่ นะครับ ตัวนี้เครื่อง สามจุดศูนย์ ตัวท็อปนะครับ รถสีส้มนะครับ เดี๋ยวดูภาย รอบคันเลยนะครับ ภายนอกรอบคันเลย สวยๆเลยครับ ปี สองพันสิบสี่ นะครับ ตัวนี้ V-Cross Auto โฟร์ เครื่อง สามพัน วี จี เอส รถสวยๆเลยนะครับ ปี หกเก้า เรานำแต่รถสวยๆมานำเสนอนะครับ เป็นเบรก เอ บี เอส นะครับ ซุ้มซอกเดิมเสาเดิมน็อตไม่เคยขยับนะครับ ไม่เคยถอดอยู่เหมือนเดิมครับ เม็ดอาร์ครอยอาร์ค รอยเว้ารอยบากของเดิมหมดครับ สติกเกอร์นะครับ นี่ แอล อาร์ นะครับ เดิมๆเลย สวยๆเลยครับ เพจนะครับ มีสีชมพูแต้มหมดไว้นะครับ ตัวรถสีส้มภายในจะเป็นสีเทาออกดำๆนะครับ เดี๋ยวสตาร์ทเครื่องให้ดูนะครับ สวยงามมากคันนี้ Auto Four ตัวท็อปสุดนะครับ อ้อ เครื่องดีจริงๆเลยครับถึงเดียวติด ครับ รอยมาร์คเดิมๆนะครับ จุดแต้มเหมือนเดิม นี่นะครับน็อตเดิมไม่มีถอดการันตีเลยครับ ไม่มีไอนะครับไม่มีน้ำมันกระเด็นเครื่องนิ่มมาก ตัวนี้รถใหม่ต้องมีหนึ่งล้านสองแสนเก้าหมื่นนะครับแต่วันนี้เราจะขายอยู่สามแสนปลายๆนะครับขายไม่แพง สีส้มนะครับ สีแจ่มเลยนะครับเห็นมาแต่ไกล ขับไปไหนรับแต่เงินแต่ทองนะครับสีนี้ สวยมาก ครับ มีไฟเดไรให้แล้ว ครับ ปีสองพันสิบสี่นะครับตัวนี้ได้ตัวท็อปเลย ดูภายนอกนะครับตัวนี้เราลงแม็กยี่สิบให้แล้ว แม็กสวยๆเลยครับ แม็กขอบยี่สิบ ยางจะเป็นสอง สองหกห้า ทับห้าสิบขอบยี่สิบนะครับดูซุ้มนะครับสวยมากเลยครับคันนี้เจ้าของเก่ารักษาดูแลดีมาก ครับ นำเสนอคันแรกนะครับปีปีหกเก้านี้ V-Cross นะครับ มีราวหลังคาบนจากโรงงานนะครับ เดี๋ยวดูภายในนะครับ มีกล้องหลังมีจอให้เรียบร้อยเบาะภายในสีดำครับไม่รู้ไม่จะรู้สึกอยู่ที่หนึ่งแสนเท่าไหร่นะครับสามหมื่นกิโลไหม วันนั้นผมขับมารู้สึกจะเป็นหนึ่งแสนสามหมื่นกิโลเนี่ยอ่าหนึ่งแสนสามหมื่นกิโลครับเป็นออโต้ตัวนี้เป็นโฟนะครับโฟเป็นลูกบิด มีมี control พวงมาลัย มีแอร์แบ็กให้แล้วนะครับสองลูก เบาะเป็นไฟฟ้านะครับนี่ เบาะไฟฟ้าทั้งคู่นี่ ครับ เบาะไฟฟ้าแล้ว เอาขึ้นเอาลงได้ สวยมาก ภายในสะอาดสะอ้านนะครับ สวยงามเดิมๆโรงงานเลยครับ มีจอเรียบร้อยเจ้าของเก่าดูแลรักษาดีมากเลยครับ เหมือนรถใหม่เลยครับคันนี้ใครซื้อไปนี่หนึ่งในร้อยนะครับคันนี้ สีส้มนะครับส้มสดเลย เดี๋ยวดูเม็ดอาร์คนะครับ นี่เม็ดอาร์คสวยๆเลยนะครับ รอยเว้ารอยบาก สวยกิ๊บเลย สวยงามมาก การันตีนะครับเดิมทั้งคัน ประตูหลังนะครับ เหมือนรถใหม่เลยครับคันนี้ ออโต้โฟร์ ดูเม็ดอาร์คนะครับประตูหลัง ขวา สวยมากเม็ดอาร์คลึกๆเลย ซุ้มซอกเดิมเสาเดิมตะเข็บเดิมเดิมทั้งคันเลยนะครับคันนี้การันตีให้เลยนะครับ นี่ ของเดิมรอยเว้ารอยอะไรของเดิมหมดเลยครับ เดิมทุกชิ้น เจ้าของเก่าดูแลดีมากครับคันนี้บันไดเดิมโรงงานนะครับ เปลี่ยนแต่แม็กขอบยี่สิบให้นะครับ เพื่อความสวยงามแม็กก็สวยนะครับแม็กใหม่นะครับ กระสงกระซีไม่มีสนิม ดำคือมือดำเมื่อม ครับ สี่คูณสี่นะครับคันนี้ ออโต้โฟ ครับ roll bar มีให้นะครับ roll bar มีให้เรียบร้อย อ่ะไม่มีเจาะนะครับแม็กไลเนอร์ สวยๆ โลโก้อีซูซุนะครับ จากโรงงานเลยจากศูนย์อีซูซุเลยครับ สติกเกอร์ ที่กระจกนะครับ สวยๆเลยครับ ดูเลยครับ ตัวนี้ไฟท้ายเราเปลี่ยนให้ใหม่นะครับเพื่อความหล่อความสวยงามขึ้นเราอัปเกรดให้ขึ้นให้นะครับ สวยครับไฟท้าย เป็นสีขาวครับ ตัวนี้เป็นตัว Z นะครับตัวท็อปสุดเลย สามจุดศูนย์ ดี จี ไอ วี จี เอส นะครับ สติกเกอร์นี้จากโชว์รูมนะครับ มีครบหมดนะครับ ตัวนี้ออกศูนย์ที่บริษัทชีวินอีซูซุ ชุมแพนะครับ รถใหม่ ครับโลโก้เดิมๆ สวยมาก กล้องหลังนะครับ กล้องจากโรงงาน เดี๋ยวดูฝาท้ายนะครับแม็กไลเนอร์สวยงามมากแทบจะไม่มีรอยบรรทุกเลยนะครับ สวยจริงๆเลยครับ นี่นะครับ เม็ดอาร์ค นี่ รอย อ่าตัว อาขวา มีครบหมดครับ เดี๋ยวดูภายในแม็กไลเนอร์นะครับสวยๆเลยครับเนี่ย ไม่มีสนิม สวยๆเลย รถรถขอนแก่นดั้งเดิม เม็ดอาร์ค กระบะซ้าย คงเดิมนะครับเนี่ย สีไม่ได้ทำเลยนะครับ สวยจริงๆเลยคันนี้ หายากหนึ่งในร้อยนะครับเนี่ยกันชนท้ายก็เดิมๆครับ ดูรอบคันเลยนะครับ สี่คูณสี่ ไฟท้ายเราเปลี่ยนอัปเกรดให้มันสวยขึ้น D-Max เพื่อความสวยงามขึ้น ให้มันหล่อขึ้นนะครับ roll bar พร้อม สวยจริงๆใครหาไปใช้คุ้มมาก ครับ ดูยางอะไรเลยครับนะยางอะไรก็ใหม่ๆเลย ครับ ชงกัน กระส่งกระสี ของเดิมสวยไม่มีสนิม อันนี้เราติดเพิ่มนะครับเพื่อความสวยงามขึ้น เป็นชุดแต่งนะครับ ของ D-Max เดี๋ยวดู ประตูหลังซ้ายนะครับเม็ดอาร์คนะครับของเดิมเลย เดิมทุกชิ้น รับประกันได้เลยครับเนี่ยสบายใจหายห่วง รถสวยมากคันนี้ใครหาไปใช้คุ้มมากคันนี้ รีบมาจับมาจองนะครับ ไม่แพงคันนี้ รถใหม่ รถใหม่คันนี้ต้องล้านหนึ่งล้านสองแสนเก้าหมื่นนะครับแต่ละวันนี้เราจะขายอยู่ที่สามแสนกว่าบาท คุ้มมาก ลูกค้าท่านใดหาไปใช้ ขึ้นเขาลงห้วยไปเหนือไปใต้ สายลุยได้เลยครับนี่ ออโต้โฟนะครับขับง่ายประหยัดน้ำมัน นั่งสบายนะครับคันนี้ Isuzu สีก็สวยครับ สีส้มยุคนี้ต้องเทรนสีส้มนะครับมาแรง <laughs> เห็นแต่ไกลนะครับสีส้มเนี่ยสวยมากมือจับนี่เรา ติดเพิ่มเติมมาให้นะครับเพื่อความสวยงาม ครับของ D-Max นะครับมือจับ ประตูมือครอบประตูนะครับ ดูภายในเลยนะครับ ภายในเบาะหนัง ครับ ออกสี น้ำตาลอ่อนๆเนาะ เดี๋ยวดูเม็ดอาร์คนะครับ ประตูซ้าย หน้านะครับของเดิมเลยนะครับเนี่ย รอยว้าวรอยบากลึกๆเลย สวยงามมาก ไม่ได้ทำสีนะครับนี่ สีเดิมๆจากโรงงานเลยสีสดมากครับคันนี้ เจ้าของเก่าจอดแต่ในที่ร่มนะครับไม่ค่อยได้ตากแดดคันนี้สีเลยสดใสเลยนะครับ สวย น็อต เดี๋ยวดูน็อตนะครับเนี่ย น็อตเดิมอยู่ ติ้งๆเลยครับคือกาวไม่มีรอยถอด สติกเกอร์ก็เดิมๆนะครับเนี่ย สวยมาก ลูกค้าท่านใดหาไปใช้คุ้มมากคันนี้ กันสาดประตูมีติดตั้งให้แล้วนะครับ เพิ่มเติม สวยมากครับ หน้าหลัง บันไดเดิมนะครับบันไดเดิมโรงงานสวยๆเลย ดูรอบคันเลยนะครับ ISUZU V-CROSS สามจุดศูนย์ วี จี เอส Turbo นะครับ ซุ้มล้อนะครับสวยๆเลย ครับ รถแทบไม่ได้วิ่งทาง แดงเลยนะครับทางลูกรังเลยวิ่งแต่ลาดยาง แม็กขอบยี่สิบนะครับเราเปลี่ยนมาให้เพื่อความ สวยงามขึ้นนะครับ แม็กเดิมก็มีนะครับลูกค้าจะได้แม็กเดิมเราก็มีให้นะครับ ภาษีหกเก้านะครับเดือนพฤศจิกายน ไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์ ไฟลูกแก้วนะครับ กันแมลง ฝากระโปรงติดตั้งเพิ่มเติมให้เพื่อความสวยงามนะครับ เพื่อความสวยขึ้น ครับ เดี๋ยวมาสรุปราคานะครับตัวนี้ ปีใหม่ปีหกเก้าเอาไปเลยอยู่ที่ราคาอีซูซุ สี่คูณสี่นะครับ ตัวนี้เป็น V-Cross ปี สองพันสิบสี่ Auto Four นะครับ เอาไปเลยราคาอยู่ที่ สามแสน แปดหมื่นเก้าพัน บาท ครับ ย้ำนะครับ ขายไม่แพงนะครับ ขายอยู่ที่ สามแสน แปดหมื่นเก้าพัน บาท ลูกค้าท่านใดสนใจก็ติดต่อมาที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า เก้า สอง ห้า เจ็ด แปด ศูนย์ เฮียก๊วงสอสุวรรณนะครับ อยู่ที่จังหวัดขอนแก่นอำเภอเมืองนะครับ เต็นท์เราหาไม่ยากนะครับ จากเซ็นทรัลมาหาเราอยู่ที่สามกิไอ้สิบกิโลนะครับพูดผิด ถนนมะลิวัลย์นะครับ เราอยู่ที่กมสิบนะครับ เส้นไปชุมแพเมืองเลยนะครับ หาง่ายๆนะครับ ปีใหม่นี้เอาไปเลยนะครับ ราคานี้ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท เราให้แบตใหม่นะครับ ขัดสีเคลือบเงาให้ ถ่ายน้ำมันเครื่องให้ ดูแลให้ทุกอย่างนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจก็โทรมาได้นะครับ หรือมาดูรถตัวจริงได้นะครับ ปีใหม่นี้ก็ขอให้ อ่าแฟนเพจทุกท่านนะครับ มีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรง เฮงเฮงรวยรวยๆ ตลอดปี หกเก้า นะครับ เฮียก๊วงขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ